รอบสุดท้าย
โอ้ โอ้ โอ้ย
อะไรอะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยโอ
อุ้ยน่ารักจัง้เลยน่ารักเนาะ
ย กุ๊กกุ๊ก ฉันกินเลยได้ไหม
ว้ายไม่ใช่แพตตี้เดี๋ยว เธอฉันรู้ว่าการท้องเนี่ยมันทำให้เปรี้ยวปากแต่จะกินหมาไม่ได้
โอ้ยก็เห็นสีดำแล้วมันเปรี้ยวปากสุดๆไปเลยอ่ะ
โอ๊ยไปรีบไปที่น้ำดีกว่าไปเราต้องไปรีบไปทำพิธี
เฮ้ยฉันท้องอยู่แล้วจะลงน้ำได้ไง
ไป อ่ะบ๊ายบาย แข่งเป่าลูกโป่ง อ้าว ทีมสีเขียว
โอ้ยกุ๊กกุ๊กท้องก็ท้องทำไมต้องมาเป่าลูกโป่งอีเนี่ยโอ้
โอ้โหสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับเวอร์อ่ะ นี่ยายมาเรียสีชมพูโอเค อ่ะโอเคอ่ะเราจะมาทำการเริ่มแข่งกันแล้วนะใครเป่าได้ใช้พลังลมปราณที่เยอะที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ3 2 1เริ่ม เฮ้ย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 ทุกคนเฮ้ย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 ตอนนี้ใครเป่าโอ้ยเฮ้ยยายแพตตี้แพตตี้เป่าสีเขียวโอ้ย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 ยายมาเรียโอ้ยโอ้ยยายมาเรียไม่ได้เรื่องเลยอะเป่าไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา โอ้ ทีมสีเขียวแพตตี้เป็นผู้ชนะ โอ้
โอ้ยตดเกือบออก มันไม่เห็นจะโคตรเลยเนี่ย ทำอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
นี่คุณแม่คนท้องที่อยู่ในน้ำทะเลทุกคนฟังนะอันนี้เป็นด่านต่อไปนั่นก็คือการแข่งสควอต ในน้ำ
แข่งสควอตในน้ำ
ใช่นี่การที่เราแข็งแรงนะลูกก็จะคลอดออกมา โอเค
โอ้ยมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยวจะได้คลอดออกมาไงอ่ะนะนับอ่ะ3 2 1เริ่ม 1 2ลงเยอะๆ3 4รอบสุดท้าย
4 โอ้ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยเหรอไม่ใช่
จะคลอดแล้วเหรอ เบ่ง1 2 3 กินอะไรเน่าๆมาปะเนี่ย กินเหมือนหมาเน่าเลย อะไรเฮ้ยเธอเป็นอะไร
คอแห้งอ่ะ
คอแห้งเหรอ
โอ้ ฉันก็คอแห้งเหมือนกันน่ะ
อยากกินน้ำอ่ะ
อยากกินน้ำเหรออ๋อนี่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 
โอ้ยมันกินไม่ได
โอ้ยจะบ้าเหรอเค็ม้ผีขนาดนี้
น้ำทะเลกินไม่ได้เหรอโอ้จริงด้วยเดี๋ยวกินปุ๊บเป็นโรคไตปั๊บเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะกินอะไรดีอะ เฮ้ย โอ๊ยฉันเจอขวดน้ำแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ทำไมเราไม่ท้องให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยเนี่ยจะได้แบบมีคนดูแลบ้างเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มัน ขวดน้ำใช่ไหม อ๋อก็น่าจะกินได้แหละเนาะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนท้องคนท้องคนท้อง
คอแห้งไปหมดแล้ว
โอ้เอามาเอามา
เอามา
เอามา
เอามาก่
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยฉันเอาก่อนคอแห้
อน เอาก่อ
ง
หยุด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 เป่ายิงฉุบ
น
เป่ายิงฉุบอ่ะ
โอ๊ยให้มันเล่นอะไรก็ไม่รู
โอ้ยฉุบอะไรอีกเนี่ย
้
อ่ะโอเค เนเล่นไปเถอะนะเพื่อความเป็นเอกฉันท์ว่าใครจะได้กินก่อนโอเค
อ๋อมา
อ่ะโอเคยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ชุบ
ชุบ โอ้ยเย่ลูกแม่ชนะแล้วดู
โอ้ย เดี๋ยวใส่ สมน้ำหน้า
นี่อ่ะมากินก่อนเลย
เอามา
โอ๊ย
น้ำอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันก็ดูกินได้อยู่นะ
สดชื่นอ่ะ
โอ๊ยขอกินหน่อยสิ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน โอ้โอ้โห โอ้โห
โอ้ยมาที่แล้ว
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ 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 เจ็บท้องอะกุ๊กกุ๊ก
ฮะฮะเฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
อย่าบอกนะว่าจะคลอดแล้วอะเฮ้ยงั้นเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่าไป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 คลอดแล้วไปเร็วเร็วไปทางโน้นไปทางโน้น อ๋อไปไปนี่แพตตี้กับมาเรียยายฝรั่งฉันว่านะเราอะต้องรีบเธอจะคลอดใช่ไหมเราต้องรีบไปโรงพยาบาลเฮ้ยได้ไงเรืออยู่ตรงนั้น เราว่ายน้ำไปตรงนั้นก็ถึงไป
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยมันจะตายพอดี
อะไรอะไร
โอ๊ยจะคลอดแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วกุ๊กกุ๊กขอคลอดในน้ำตอนนี้เลย
อ๋อฉันก็ไม่ไหวฉันขอด้วย
โอ๊ยฉันจะคลอดแล้วกุ๊กกุ๊กอุ้ย มาดามโอ้น่ากินอ่ะโอ้ยโอ้ยเขาจะคลอดแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยจะทำเมนูอะไรดีอ่ะ
อ๋อเมนูพิซซ่าหมาดำเฮ้ยไม่ใช่
น่ากิน
โอ้โห โอ้ยจะออกแล้ว
โอ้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  อะไรอะ
กุ๊กกุ๊กลูกฉันเป็นไงอะ
เดี๋ยวนะ ลูกเธอคมเข้มมาก
อะไรอะหอยเม่นเหรอ
อ๋อไม่ใช่มันทำไมมันเป็นเหมือน อะไรดำๆอะเป็นน้ำอะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยกุ๊กกุ๊กแล้วลูกฉันหายไปไหนอะ
อ้าวลูกเอ้า Where are you เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้หรือลอยไปกับน้ำแล้ว
เฮ้ยอ๋อฉันรู้แล้วลูกเธอมันเป็นท้องมารไงแสดงว่า น้ำสีดำเมื่อกี้คือ ของที่กินสีดำจากทะเลทำให้เธอคลอดหายท้องโต
โอ้ย โอ้ยทางนี้ฉันก็ใส่บิกินี่ได้แล้ววะสิ
ใช่เธอใส่บิกินี่ได้แล้วเย้
ดีใจ
โอ๊ย จะว่าไปฉันก็ตกใจแต่ว่าโอ๊ยฉันก็จะออกแล้วเหมือนกัน
เย้ เอา
โอ้
ลืมเย็บพลังโอ้ยเธอก็นั่งเงียบเชียวนะ
โอ้ก็ไม่พูดไม่จา
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อเธอทำเหมือนแพตตี้เมื่อกี้เธอทำเหมือนแพตตี้มีฮึบฮึบ อ่ะเธอจับนี่เธอจับนี่เธอจับนี่อ่ะจับไป อ่ะนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ไปออกมาแล้ว ของดำสีดำเหมือนกันเลย
เฮ้ยของเหลวสีดำ
เฮ้ยออกมาแล้ว เฮ้ยออกมาแล้วเฮ้ย
โอ้ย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 ไปไปไป
ไป เป็นไงโอ้ย
โอ้โห
อย่างนี้กลับมาแล้วสิจ๊ะเอว26อก35
โอ้โห สูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาโอเคงั้นทุกคนแสดงว่าอาถรรพ์ท้องมารที่เราไปขุดดินอ่ะมันหายไปแล้ว โอเคงั้นเราไปใส่บิกินี่ให้ฉ่ำดีกว่า Let's go
โอ้ไปเลย
ไป
เย้